สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาค่ะ วันนี้ชุดสวยไหม <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้โห มาเร็ว มาเร็ว <laughs> วันนี้ได้สปอนเซอร์มาอีกแล้วแหละ ชุดนี้จำไม่ได้ว่าใครให้มานะ แต่รู้ว่านานมาก เพิ่งจะเอามาใส่ <laughs> สวยไหมคุณพี่น่าสีนี้โอเคไหม เข้ากับวันนี้ไหมนะ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามานะ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้ที่เพื่อนของคุณด้วยนะ เดี๋ยวครูพี่น่าเช็คนิดนึงว่าเสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไงบ้าง <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บแป๊บ หัวข้อของเราวันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ สองวิธีนะ สองวิธีในการที่เราจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตวันนี้ เนื่องจากว่าครูพี่น่า มีโอกาสเนาะ ได้ เขาเรียกว่าได้รับโอกาสเนาะจากผู้ใหญ่ใจดี เรียกว่าเพื่อนๆนะ เพื่อนๆในธุรกิจก็แล้วแต่นะ ที่ให้โอกาสครูพี่นีน่า ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเนาะ วิธีการตัดสินใจเนาะ วิธีการเลือกว่าบางทีเนี่ย แม้แต่ตอนทุกๆวันที่เราตื่นมา เราก็จะมีเรื่องใหญ่ๆในชีวิตให้เราตัดสินใจเนี่ยเสมอๆเลย บางคนก็ เลือกไม่ได้เนาะ ตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะซ้ายหรือขวาดี เพราะว่าแค่ตื่นนอนมาเนี่ย บางคนก็อ่ะจะเข้าห้องน้ำก่อนดี หรือจะหยิบมือถือก่อนดีอะไรเงี้ย ตัดสินใจมันต้องตัดสินใจตั้งแต่ตื่นมาแล้วแหละนะ พอตื่นมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เราอ่ะจะต้องตัดสินใจเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเนื่องจากเมื่อวันจันทร์นะ ครูพี่น่ามีโอกาสเนาะ ได้รับเชิญเนาะ ให้ไปดูโรงงานปุ๋ย ขออนุญาตสวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ ซึ่งจะเป็นโรงงานปุ๋ยอยู่ที่สระบุรีเนาะ ครูพี่น่าก็คิดในใจ ถ้าได้ไปก็ดีนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทานกะหรี่ปั๊บ คือจริงๆก็ชอบกินทุกอย่าง <laughs> ในตั้งแต่ไลฟ์มาไม่มีเรื่องไหนที่ไม่ชอบนะ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวถ้าไปนะ เพราะว่ากะหรี่ปั๊บของ สระบุรีเนาะ เขาจะเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะ เขาก็จะเป็นเมืองที่ทำ เพราะว่าเราขับรถผ่านเนี่ยก็จะ มีร้านขายเนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่ง มันก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของเขานะตอนนั้นนะ เดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบทานกะหรี่ปั๊บลองเขียนพิมพ์มาก็ได้นะ ชอบไส้อะไรครูพี่น่าจะชอบไส้ original ชอบไส้ดั้งเดิมของเขามากที่สุดเลย เพราะว่า มันเข้าที่สุดเนาะ แต่ว่าก็จะมีมันม่วงมีอะไรซึ่งเยอะมากๆเลย มันม่วงมีไส้ใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่าไส้ที่อยู่ในใจนั้นก็จะเป็นไส้ดั้งเดิมเนาะ ไปเรื่องกินนะ ถ้าเรื่องกินนี้ไปยาวเลยทีเดียว จะผอมไหมเนี่ย <laughs> แต่ก็ผอมลงแล้วนะ หมายถึงว่าครูพี่น่ารู้สึกตัวเองนิสัยสวยขึ้นก็คือ พยายามที่จะหลัง6 โมงเย็นหรือว่า ตอนดึกๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสำหรับเพจพลังงานดีๆวันนี้ครูพี่น่าจะมาให้เนาะ2เคล็ดลับในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเนาะก็เล่าไปเบื้องต้นแล้วว่ามีโอกาสได้รับเชิญเนาะให้ไปดูเรื่องของโรงงานปุ๋ยเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่เขาต้องการช่วยเหลือเกษตรกรครูพี่น่าก็รับโอกาสเลยทันทีเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่เราได้ช่วยเหลือหรือแบ่งปันใครเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ เราเกิดมาชาติหนึ่งเนาะเราก็ควรจะต้องยังประโยชน์ให้กับผู้คนเวลาที่เราสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะโอ้โหแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะ ก็พูดถึงนะโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็หลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนก็ลังเลเราจะใช้เงื่อนไขหรือวิธีการตัดสินใจยังไงที่เราจะทำให้เรา ตัดสินใจไม่ผิดพลาดเพราะว่าทุกๆเรื่องนะที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันต้องใช้วิธีการตัดสินใจแล้วเราจะมีหลักเกณฑ์ยังไงในการตัดสินใจ ก่อนหน้านี้ครูพี่นีน่าเองนะก็เคยตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเนี่ยมาหลายครั้งเนาะตั้งแต่เรื่อง เลือกในการที่เราจะเลือกอาชีพที่เราอยากจะทำ เลือกไลฟ์สไตล์ที่เราอยากเป็นหรือเราแม้แต่เรื่อง เลือกตัดสินใจนะว่าจะกินอะไรดีเช้านี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันทุกๆการตัดสินใจเนี่ยแต่ว่าในเรื่องเล็กๆพวกนั้นเนี่ยมันจะไม่ส่งผลอะไรกับชีวิตแต่ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเนี่ย วิธีการนะมี2วิธีพี่นีน่าจะให้เคล็ดลับนะ สิ่งแรกเลยพี่น่าจะถามตัวเองเลยถ้าเรื่องนั้นเนี่ยมันใหญ่มากๆขนาดที่ว่าอาจจะชี้เป็นชี้ตายชีวิตเราก็ได้นะเราต้องเขียนเนาะเอาสมุดมาเล่มนึงนะเอาสมุดมาเล่มนึงเลย แล้วก็เขียนนะเขียนมันออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ว่า ถ้าทำแล้วดียังไงกับชีวิตแล้วเป็นประโยชน์อะไรกับผู้คนถ้าไม่ทำเราจะสูญเสียอะไรบ้างหรือว่า ให้ชั่งดูเพราะว่าบางที ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่เรื่องเล็กๆเนี่ยมันคงไม่ยากในการตัดสินใจแต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆ แล้วคุณตัดสินใจพลาดเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้นะโอกาสดีๆในชีวิตของเรา หายไปนะคะวันนั้นนะพี่ครูพี่หน้าเองเนี่ยจริงๆอยากไปมากเลยนะโรงงานปุ๋ยเมื่อวันจันทร์นะแต่ว่าด้วยความที่ เนื่องจากว่าตัวเองนะคือคุณหมอเนี่ย ปกติพอช่วงโควิดเนี่ยคุณหมอก็เลื่อนการทำฟันออกไปเนาะแล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะสำหรับไลฟ์แล้วก็หัวใจ เรื่องการทำฟันแล้วคุณครูบังเอิญคุณหมอเลื่อนนัดมาเป็นวันนั้นพอดีครูพี่น่าก็ต้องเลือกแล้วว่าระหว่างไป โรงงานกับไปทำฟันแต่สิ่งหนึ่งเพราะว่าครูพี่เนี่ยกำลังโฟกัสเรื่องการทำออนไลน์เนาะสิ่งหนึ่งนะที่มีลูกศิษย์หรือว่าแฟนเพจทั้งหลายชมเข้ามาว่าครูพี่หน้าฟันสวย <laughs> ต้องขอบคุณเลยก็ อันนี้มันก็ไม่ได้อยู่ๆสวยนะมันก็ต้องมีการดูแลนะเพราะฉะนั้น ครูพี่น่าก็เลือกนะเลือกที่จะไปหาหมอฟันเพราะว่าถ้าสมมติว่าเลื่อนหมอฟันออกไปเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาส ได้นัดอีกเมื่อไหร่เพราะว่าคุณหมอเองก็กลัวเนาะกลัวลูกค้ากลัวคนไข้ว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะแต่สิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อคุณหมอให้โอกาสเราแล้วพี่นีน่าก็เลยเลือกที่จะไปทำฟันเพราะว่า ส่วนในเรื่องของการไปเยี่ยมชมโรงงานอันนี้ครูพี่นีน่าก็มีอยู่ในใจแล้วแล้วก็เราก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าเรามีผู้นำที่เก่งแล้วเขาสามารถที่จะ เป็นตัวแทนของเราไปดูแทนได้อะไรเงี้ยแต่ว่าทำฟันเนี่ยไม่มีใครทำแทนเราได้อันนี้ก็คือเราอันนี้คือเป็นเคสที่ครูพี่น่าจะ ยกเป็น case study เนาะว่าเราก็เลือกที่จะเพราะว่าฟันไม่มีใครทำแทนเราได้แต่โรงงานมีคนดูแทนได้แล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนั้นมา ประมวลผลนะคะซึ่งวันนี้นะ สิ่งแรกเลยครูพี่น่าก็คือข้อแรกก็คือดูว่าอันไหนเนี่ยที่เราสามารถให้คนอื่นทำแทนได้นะเวลาเลือกหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีคนทำแทนเราได้แล้วคนคนนั้นเนี่ย สามารถทำเผลอๆเขาสามารถเก็บข้อมูลแล้วทำได้ดีกว่าเราด้วยอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยตัวครูพี่น่าเองไม่ถนัดหรอกเรื่องปุ๋ยเรื่องของ ความรู้ความสามารถในเรื่องของเกษตรกรเพราะว่าเราอ่ะไม่เคยทำเรื่องของทำเกษตรกรมาก่อนเพราะนั้นคนที่ไปแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็มาถ่ายทอดให้ เราฟังเนี่ยปรากฏว่าเขาเก็บข้อมูลได้ดีมากกว่าที่เราไปเองด้วยซ้ำแล้วครูพี่นาก็ไม่ต้องเลื่อนนัดคุณหมอฟันนะซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นอันข้อแรกเลยก็คือเราก็มาดูก่อนว่าสิ่งนั้น คนอื่นทำแทนได้ไหมแล้วคนที่ไปทำแทนเนี่ยทำดีกว่าเราด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์เป็นเรื่องของ การตัดสินใจที่ดีนะอย่างที่สอง เวลาที่เราจะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหลังจากที่เราเขียนแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วว่า ทำกับไม่ทำอันไหนได้ประโยชน์มากกว่ากันนะอย่างที่สองก็คือเราต้องดูว่า หลังจากที่ถ้าเราตัดสินใจในแบบใดแบบหนึ่งแล้วเนี่ย จะมีคนที่ เสียผลประโยชน์นะใช้คำว่าเสียผลประโยชน์หรือว่าเขาจะ ได้รับประโยชน์อะไรมากจากการตัดสินใจนั้น คือครูพี่น่าเนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ย ผ่านงานมาหลายเรื่องเนาะหลายด้านแล้วก็ได้จอยโปรเจกต์ในระดับตั้งแต่ คุณแม่ที่ทำการค้าเนาะค้าขายตั้งแต่โมเดลเล็กๆจนกระทั่งโมเดลธุรกิจ เป็นหลักหมื่นล้านอะไรเงี้ยซึ่งก็เคยจอยโปรเจกต์ตรงนั้นมาสิ่งหนึ่งที่ครูพี่น่าเห็นก็คือเรื่องของผู้นำเนาะผู้นำที่ เราจะเดินไปจอย การจอยโปรเจกต์กับใครบางคนเนี่ยถ้าเกิดผู้นำคนนั้นเนี่ยเขาเห็นประโยชน์ ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเนี่ย อันเนี้ย คนนั้นน่าทำงานด้วยครูพี่น่าเลือกอย่างนี้เลยนะวิธีเลือกง่ายๆเลยก็คือ ถ้าใครเอาตรงๆเลยก็คือเห็นแก่ตัวนะเอาตรงๆถ้าเห็นแก่ตัวหรือว่าคิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักเนี่ย สิ่งหนึ่งครูพี่น่าก็จะไม่เลือกที่จะให้ใจ แต่ถ้าคนคนนั้นเนี่ย เขาเลือกที่จะให้ทีมมาก่อนเนาะโดยการที่ เนาะ เป็นเหมือนกับว่าถ้าเราได้ทีมงานเราต้องได้ด้วยอันนี้ก็เป็นผู้นำที่ดีมากๆเลยซึ่งครูพี่นามีโอกาสได้จอยโปรเจกต์ร่วมกับ บุคคลท่านหนึ่งนะซึ่งท่านก็ บอกตัวเองว่าเป็นแม่ค้าส้มตำอะไรเงี้ยแต่ครูพี่นาฟังเขาแล้วโอ้ไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นแม่ค้าส้มตำที่มีวิสัยทัศน์และที่สำคัญคือรักทีมงานมากๆเลยหลังจากที่ได้ฟังแนวคิดแล้วก็วิธีการของเขาเนี่ย หรือวิธีการตัดสินใจอะไรของเขาเนี่ยนะคือค่อนข้างเร็วแล้วก็ ไม่คิดอะไรเยอะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะของผู้นำที่ทำเร็วประสบความสำเร็จเร็วยุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะต้องมาเร็วไปเร็วอ่ะหมายถึงไม่ใช่ไปหายไปจากธุรกิจนะแต่หมายถึงว่าต้องกล้าได้กล้าเสียแล้วก็กล้าตัดสินใจอันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีซึ่งพี่นีน่าเองเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นนะซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยนะ <laughs> ขอชื่นชมไปผ่าน คนท่านที่ฟังอยู่รู้อยู่แล้วว่าใครเนาะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวเอ่ยชื่อท่านเดี๋ยวจะ เป็นการละเมิดสิทธิส่วนตัวเนาะ <laughs> โอเคแต่เอาเป็นว่าวันนี้ ครูพี่น่าก็โชคดีมากๆเลยก็คือพอหลังจากที่ ไปทำฟันกลับมาเนาะทีนี้แฟนของครูพี่นีน่าบอกไปแต่งตัวสวยแล้วก็ออกไป อะไรอย่างเงี้ยนะเลยนี่โชว์ อยากโชว์นี่ เห็นไหมเอ่ยว่าอะไร <laughs> เป็นไง เป็นยอดไหมนี่แอบโชว์ ไงล่ะคนโชคดีมันก็จะโชคดีอย่างนี้เสมอ <laughs> เห็นไหมแล้วที่สำคัญคือเราได้ทุกเรื่องนะการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ มันเป็นเรื่องที่นี่ นะการตัดสินใจที่ถูกต้องก็คือ นอกจากเราจะโชคดีแล้วเรามีคนทำหน้าที่แทนเราอย่างดีด้วยก็คือเราก็ได้รับข้อมูล เหมือนกับ ตัวครูพี่นีน่าไปเองเลย แล้วยังได้รับอะไรดีๆด้วยนี่แอบโชว์ไม่อยากไม่บอกว่าอะไรนะ <laughs> แล้วอีกเรื่องที่ครูพี่นีน่าพูดตอนต้นคลิปเพราะว่ากะหรี่ปั๊บเนาะเป็นอะไรที่ครูพี่นีน่าอยากกินมากๆเนาะปรากฏว่าพอตอนบ่ายกลับมาบ้านเนาะหลังจากที่หาหมอฟันเลยกลับมาแล้วนะ มาเลยค่ะ2กล่องใหญ่ มาทุกไส้แล้วก็โดยเฉพาะไส้ไก่เป็นไส้ที่ original เนาะที่ครูพี่น่าชอบมากโอ้โห ปีเปมากไส้แน่นๆเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยข้อหนึ่งนะของการคิดเบาๆตัดสินใจแล้วก็มีความสุขกับชีวิตเนี่ยคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลยวันนี้ครูพี่น่ามาให้เคล็ดลับนะ2เรื่องในการตัดสินใจก็คือ เรื่องใหญ่นะเราดูว่ามีคนอื่นสามารถทำแทนเราได้ไหมแล้วเราชั่งดูว่าการที่เราทำสิ่งนั้นเนี่ยจะยังประโยชน์กับผู้คนหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องดูเลยเพราะว่ามาถึงวันนี้นะไม่ว่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับครูพี่นีน่าหรือโตกว่าหรือเด็กกว่าก็ตามนะการที่คุณสามารถเป็นประโยชน์กับผู้คนอื่นๆได้เนี่ยนะมันจะทำให้เราอ่ะมีคุณค่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีคุณค่านะคุณกลายเป็นคนสำคัญ แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าคุณค่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ซื้อหาด้วยเงินไม่ได้ แต่มันได้ด้วยการสะสมเหมือนเราหยอดกระปุกนะเราหยอดกระปุกความคุณงามความดีของทุกคนลงไปเขาก็จะมองเห็นได้ว่าตัวตนของคุณเป็นแบบไหนนะคะสำหรับใครก็ตามนะที่อยากจะ เรียนรู้ในเรื่องของ mindset วิธีคิดการตัดสินใจ ในการก้าวข้ามจากชีวิตธรรมดาธรรมดาให้เป็นคนที่ มีความสุขนะอย่างแรกเลยคุณมีความสุขปุ๊บเนี่ย รายได้ หรือเขาเรียกว่า เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่มีความสุขเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะวันนี้ครูพี่นีน่าบอกเลยนะเคล็ดลับอันนึงนะก็คือหลังจากที่คุณตัดสินใจได้อย่างถูกทางแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพการงานหรือรายได้ต่างๆเนี่ยมันก็จะถาโถมเข้ามาโดยที่ วิธีการง่ายๆที่จะปรับ mindset ของเพื่อนๆนะก็คือตามกลับเข้าไปดูใน DD Shop เนาะตัวเด็กสระอีเลย DD แล้วก็ Shop SHOP คุณเข้าไปดูตรงนั้นนะแล้วคุณก็จะเห็นว่าวิธีการคิด mindset เศรษฐีการเริ่มต้นออนไลน์มือใหม่หรือคุณจะซื้อแพ็กเกจหรือตอนนี้ครูพี่นีน่ามีกาแฟแล้วกาแฟกัญชานะก็คือเรียกว่ากาแฟอารมณ์ดีสมุนไพรอารมณ์ดีนะถ้าใครอยากจะลองแพ็กเกจเล็กๆก็ลองเข้าไปชมดูนะแล้วก็เลือกซื้อแพ็กเกจแล้วก็มีทีมงาน back office มีทีมงานแอดมินเนี่ยคอย assign ให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยทำตอนนี้นะเป็นช่วงที่บริษัทกำลังเริ่มต้นเนาะเขากำลังที่จะ ผลักดันนะให้ตัวแทนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย นอกจากคุณมี mindset วิธีคิดแล้วคุณยังได้เครื่องมือตรงนี้ไปใช้ฟรีใครก็ตามที่สนใจเนาะก็ลองทัก inbox เข้ามา แล้วก็เข้าไปเรียนห้องเรียนต่างๆของครูพี่นีน่าหลังจากนั้นนะคุณก็ไปเลือกแพ็กเกจที่คุณสนใจเนาะคุณได้ทั้งเรื่องของ know how dropship แล้วก็สินค้าไปทดลองใช้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณไม่เริ่มต้นไม่ตัดสินใจชีวิตในอีก1ปีข้างหน้านะก็เหมือนเดิม แต่ถ้าคุณตัดสินใจอย่างน้อยคุณได้เรียนรู้แหละวิธีการเริ่มต้นออนไลน์ยังไง คุณเอาวิธีการโน้ตฮาวไปขายสินค้าใดๆก็ได้ในโลกนี้คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลย เพราะตอนนี้มีทีมงาน Back Office ที่เข้มแข็งมากๆนะคะ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย